ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่ครับผม
อ่า พอว่างคุยแป๊บหนึ่งไหม
ครับ อะไรนะครับ
ว่างคุยแป๊บหนึ่งไหม
คุยในนี่ครับผม
ไม่ไม่
ติดงานบวชนะครับตอนนี้ติดงานบวชอยู่
อ๋อไม่ได้ไลฟ์หรอกเพียงแต่ว่าจะบอกว่า
อ๋อ
วันอาทิตย์สามทุ่มเนาะพี่ว่างไหม
สามทุ่ม เดี๋ยวนะครับบอลมันจะจบ
บอลจะจบอ๋อพี่ไปดูบอลด้วยใช่ไหม
บอล เตะ6 โมง
เขา
ไปครับไป
อ๋อเข้า
หกโมง
late หน่อยก็ได้ไม่เป็นไร
ผมอาจจะต้องหาช่วงเข้าแป๊บนึงอะเพราะว่า เออผมไปกับครอบครัวแล้วเดี๋ยวกลับกว่าจะกลับมาอีก
อ๋ออืมอืมอืมถ้างั้น
บอลมันเลิกสองทุ่มใช่ไหมครับกว่าจะกลับมาบ้านปุ๊บ
เฮ้ยบอลมันเตะทุ่มหนึ่งป่ะพี่
เอ้ยหกโมงเฮ้ยทุ่มหนึ่งใช่ไหมครับทุ่มหนึ่งใช่ไหมครับ
หกโมงเหรอ น่าจะทุ่มหนึ่งนะ
อืมถ้าทุ่มหนึ่ง อ่าได้ได้นะผมให้แฟนขับรถเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูเนาะถ้าไม่สะดวกไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาคราวต่อไปอ่ะพี่ผม
น่าจะได้ครับครับเดี๋ยวผมครับเดี๋ยวผม
record อยู่ผม
อ่าครับครับ
record อยู่ไม่ได้ไลน์นะ record อยู่ วิเคราะห์เกมแป๊บนึงสักหนึ่งนาทีหน่อย
ครับครับ
ก่อนไอเจอลำพูนเนี่ยลำพูนหนักไหม
อ๋อครับ ลำพูนต้องดูว่าไอ เจฟเจฟเฟอร์ซัวเรสอะมันหายเจ็บหรือยังถ้าหายเจ็บแล้วตัวเนี้ยผมว่า น่ากลัว
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยลำพูนเนี่ยเขาไม่มีตัวจบสกอร์แต่รูปเกมมาดี
อืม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 
นะครับรูปเกมมาดีแต่ว่าเขาไม่มีตัวจบสกอร์เพราะว่าตัวเจฟเฟอร์ซัวเรสตัวเนี้ยเจ็บอยู่แล้วก็ตัวที่มาใหม่ที่เป็นตัวทีมชาติเซอร์เบียหรืออะไรเนี่ยตัวเนี้ย
ฮะ
ก็ยังไม่เขาเรียกว่าอะไรยังไม่แบบยังปรับตัวไม่ค่อยได้อะ ผมว่าเราดีนะที่เราเจอก่อน
อืมมันมัน
ที่เราเจอลำพูนก่อน
มันยังไม่ลงล็อกใช่ไหมแต่ ที่
ใช่ใช่ครับ
ผมได้ดูไฮไลท์อะพี่มันเหมือนไม่ลงตัวดีเหมือนอย่างที่พี่บอกก็คือเหมือนยังไม่ค่อยมั่นใจกันอะ
ครับคือเกมรับเขาอะดี
ฮะ
ไอ้ลูกที่เขาเสียประตูคือเขาพลาด พลาดอยู่จังหวะเดียวแหละก็เลยเสียประตูที่ให้เชียงรายใช่ไหมครับ
ฮะ โอ้อย่างเงี้ยอย่างนี้เราก็ประมาทไม่ได้เนาะแม้ว่าเราจะฟอร์มดีเนาะ
เพราะว่าจังหวะ ครับ
ฮะ
คือผมดูใช่แต่ผมว่าเราอะเจาะได้
อืม
ถ้าเราเล่นแบบลูกเลียดลูกชิ่งเข้าไปอะผมว่าเราเจาะได้แน่นอน
ฮะ
แต่ลูกบอลมันจะสู้เขาลำบากหน่อยเพราะว่าทางซิโซโก้ กับกองหลังตัวเขาอะชื่ออะไรตัว ที่เป็นตัวเอเชียของเขาตัวเนี้ยมันรูปร่างใหญ่
แต่เขาก็เสริมดีเขาก็เสริมดีเนาะ
เสริมดีครับแต่ว่าเขาเป็นตัวใหม่หลายคนมันก็ทำให้แบบยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่แต่เกมรับดีเกม
อืมอืมแต่
เกมรุกเขาก็จะเป็นพวก
นี่นี่คือโค้ชโอ่งใช่ไหม
ครับ ใช่ครับโค้ชโอ่ง
เออโค้ชโอ่งเล่นแน่นอยู่แล้วคือตีหัวเข้าบ้านอ่ะส่วนมากจะไม่
โค้ชโอ่งเขาบอลใช่บอลพวกบอลไดเรกบอลเนี่ยพวกเขา
ฮะบอลตีหัวเข้าบ้านเราจะเสียก่อนเนาะเราก็ประมาทไม่ได้เลยเนาะ
ถ้าเสียก้อนอะผมว่ายุ่งเลยแหละเพราะว่าของเขารับดีไง
ฮะ อ่ะพี่ฟันธงหน่อย
แต่
รูปเกมเราจะเป็นไงรูปเกม
ผมฟันธงเราจะพับสนามบุกเลยแล้วก็ กดเขาเขาจะรอสวนเราอย่างเดียว
ฮะ
ของเขาอะคือเขาบอลออกข้างแล้วก็โยนเข้ากลางอย่างเดียวแต่ของเราผมว่า
อืม
เรามีจักรพันธ์อยู่มันช่วยให้เกมมันหลากหลายขึ้นแล้วก็ มีทั้งลูกเปิดด้านข้างมีทั้งลูกแบบ เจาะเข้าไปตรงกลางเนี่ยผมว่าเราน่าจะชนะได้
เราจะปีนี้ ลูกโหม่งเราจะมีจุดอ่อนไหมลูกโหม่งโดนลูกโหม่งอ่ะ
ผมว่ากองหน้าเขายังไม่สมบูรณ์อ่ะถ้าเจฟเฟอร์ซัวเรสไม่อยู่ที่ในทีมอ่ะ
ฮะ
ถ้าไม่ได้ลงหรือว่า ยังไม่ฟิตอะผมว่าไม่น่ากลัว เขาเปิดได้แต่ว่าเขาเปิดได้แต่มันไม่มีตัวหม่ง
อืม ฮะ
ผมว่าสู้ได้สบายไม่น่าผมว่าไม่น่ายากเกมเนี้ย
อืม
แต่อย่าให้โดนก่อนแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ใช่ยากยากยากเยอะเลยเพราะว่าเขาตีหัวเข้าบ้านลักษณะแบบนั้นเนาะ
อย่าให้โดนก่อนครับครับ
ฮะ โอเคขอบคุณมากพี่วันอาทิตย์เจอกัน
ครับครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
ก็ พี่อาคม สิงหราชเดโชชัยดีใจมากเพิ่ง คือรู้จักกันในเพจนานแล้วแต่ไม่ค่อยได้คุยกันเลยดีใจจริงๆครับขายของหน่อย ก็อย่าลืมครับติดตามทางเพจ The Richter Soccer ด้วย แล้วก็มี YouTube ของ The Richter Soccer ด้วยครับ ฟันธงไปแล้วนะ ลืมถามเมื่อกี้ <laughs> ลืมถามเมื่อกี้เกรงใจพี่เขาอยู่งานบวชลืมถามว่า สกอร์เท่าไหร่